เดตนะครับ อัปเดตควายทางสกลเด้อ อันนี้ควายไผบ่รู้เด้อครับพี่น้อง น่าจะมาใหม่ เจ๊เสาไปไสเนาะ คือนานเอาควายเข้าคอกแท้เนาะ กะยามแล้งก็จะลงโตแบบนี้แหละครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ ของควายยามแล้ง เบิ่งเอาพี่น้อง แต่ว่าก็อุดมสมบูรณ์อยู่ ถือว่าบ่จ่อยปานใดนะครับพี่น้อง หญ้าก็พอมีเล็มอยู่ บ่คือทางบ้านหนองบัวพี่น้อง บ้านหนองบัวนี่ โอ้ จ่อยคักพี่น้อง ทางพุ้น ทางนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง ผ่าน อันนี้ก็จะเป็นฝูงใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ ควายเจ๊เสา ถือว่าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง หญ้าก็บ่แห้งนะครับ หญ้าบ่แห้งปานใดเด้อพี่น้อง พุ้น ยังสมบูรณ์อยู่ ถ่ายอัปเดตไปให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งเด้อครับ พุ้นนะ ถือว่าโอเคพี่น้อง อันนี้มูล่าพี่น้อง ลูกผสมมูล่า <coughs> ขนาดมูล่ายังบ่ลงโตปานใดเด้พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ นี่แต่ลูกเพิ่น ได้ตัวพก ได้ตัวเถิกบ่นี่ ลูกผสมมูล่า โอ้ ควายน่าจะหลายพี่น้อง จักควายผู้ใดแน่นะครับ มาแถวนี้ควายหลาย จักตัวใดเป็นตัวใดแน่ ค่ำอีตะเว็นก็สิตกดินแล้วพี่น้อง สิเลือกแต่ตัวถ่าย ตัวที่จำได้เด้อ นี่ก็สิเป็น สงสัยเป็นอีเล่เด้อพี่น้อง อัปเดตไปเจ้าของเพิ่นเบิ่ง นี่ก็จะลูก น่าจะเป็นลูกสาวเพิ่นนะครับ นี่ ส่วนลูกตัวนั้นก็น่าจะท้องแล้วพี่น้อง ท้องใหญ่แล้ว เพราะว่าท้องมันลงแล้วพุ้น นมตั้งเต้าแล้ว โอ้ ได้การ แต่แม่ใหญ่ๆ เนาะ ควายงามทางนี้ บ่จ่อยเด้อพี่น้อง ยังถือว่าสมบูรณ์ดี เอา อีนี่เข้าหลุด เบิ่งเพิ่น อันนางอันนี้กับลูกสาวเพิ่นนี่ ลูกสาวนี่งามขนาดพี่น้อง กำลังเป็นสาวแล้วลูกเพิ่น อันนี้จะเป็นลูกตัวปีกายนี่ ลูกปีนี้จักไปไส ลูกตัวปีกายนี่ก็เป็นตาแพง เป็นตาแพง พุ้นอีคูณ อีคูณลูกคือหางขาดวะ อีหางดอกพุ้น ตัวพุ้นเด้อ อีหางดอก อ้วนดีพี่น้อง ควายทางนี้ แต่แม่ใหญ่ๆ นี่ก็เป็นมูล่าพี่น้อง อีมูล่า มันสูง 140 แล้วบ่อีนี่ สูงเลยครับ ดูกใหญ่พุ้น เบิ่งขามัน เดี๋ยวมันได้ลูกตัวที่สามมันสิดูกใหญ่ครับ อีหนึ่ง โอ้ อ้วนดีพี่มันอยู่ ยังบ่ถือว่าจ่อย ลูกชายเพิ่น ลูกชายคือเขาใหญ่ มันคือตัวใหญ่ครับ ก็สิบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำแล้ว มาอัปเดตค่ำ จักตัวใดเป็นตัวใดดอก มันจำบ่ได้แล้ว ควายน้อย จื่อได้แต่แม่มัน เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งมื้อหน้าเด้อ มื้อมันสว่างสว่าง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ